ก็ขอสวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้แมวเหมียวแสนสวยก็จะมาทำคลิปวิดีโอนะคะ วันนี้จะเป็นคลิปการแต่งหน้าเช่นเดียวกันนะคะ จะแปลว่าจะเป็นเรื่องการ แต่งสีสันบนบนพวงแก้มของเรานะคะ คือกับการปัดแก้มนั่นเองนะคะ ก็วันนี้แมวเหมียวก็จะ แชร์เทคนิคนะคะ การใช้ผลิตภัณฑ์ปัดแก้มนะคะ ก็มีเป็นแบบครีมแบบนี้นะคะ แล้วก็ จะมีเป็นเป็น เป็นที่ปัดแก้ม แบบฝุ่นนะคะอันแบบนี้นะคะ ก็ก่อนอื่นนะคะ เราจะต้องลงที่ปัดแก้มแบบครีมก่อนนะคะ ก็โดยที่แมวเหมียวนะคะ ก็จะใช้สามนิ้วนะคะ ก็จะมีนิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วนางนะคะ คือจุ่มบนลงผลิตภัณฑ์นะคะ แล้วก็ ยิ้มนะคะ แล้วก็วนที่ แก้มของแมวเหมียวเองนะคะ แล้วก็ แล้วก็ใช้นิ้ว ปัดขึ้นไปนะคะ ก็ปัดไปทางไปทางหูค่ะ แล้วก็ จะใช้ฟองน้ำนะคะ ก็ตบๆอีกทีนึงนะคะ อันนี้นะคะคือเราจะใช้มือ คือแบบเดี๋ยวจะใช้มือหรือว่าจะใช้ฟองน้ำก็ได้นะคะ ก็ได้ทั้งหมดนะคะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ ก็ใช้มือ สามนิ้ว แล้วก็ คือวนๆที่พวงแก้มแล้วก็ปัดขึ้นไปทางทางหูนะคะ ก็คือใช้แตะมือใช้แตะแตะ ลงไปแทบๆลงไปนะคะ แล้วก็ ใช้ฟองน้ำตบๆด้วยเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็คือ วิธีการลง อันนี้ก็คือการลงผลิตภัณฑ์แบบครีมนะคะ ทีนี้แม่เหมียวก็จะ เพื่อความ แม่เหมียวก็จะลงผลิตภัณฑ์แบบฝุ่นด้วยเหมือนกันนะคะ ก็คือใช้แปรงค่ะ แล้วก็ เปิดออกมานะคะ แล้วก็ใช้แปรงจุ่มลงไปบนผลิตภัณฑ์นะคะ และใช้หลักการเดียวกันก็คือใช้วนตรงตรงลูกส้มของเราแล้วก็ปัดขึ้นค่ะ แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็เช่นเดียวกันนะคะ ก็คือ ปัดขึ้นไปทางหูของเรานะคะ และแมวเหมียวก็จะปัดระหว่างจมูกกับแก้มเราด้วยนะคะ ค่ะ ก็ คือ ถ้าถ้าเราใช้ ที่ปัดแก้มแบบครีมนะคะ ลงอย่างเดียวก็ได้นะคะ หรือ เออคือเราจะใช้ที่ปัดแก้มแบบฝุ่นหรือแบบครีม ก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบของเพื่อนๆนะคะ แต่แมวเหมียวเนี่ย อย่างที่แมวเหมียวเคยบอกไว้ในคลิป เอ่อข้างต้นนะคะ ว่าแมวเหมียวแต่งตัวเอ้ยแต่งหน้าครั้งเดียวก็คือแมวเหมียวจะใช้ที่ปัดแก้มแบบครีม อะไรที่เป็นแบบครีมลงไปก่อนทั้งหมดนะคะ แล้วก็ ค่อยใช้ค่อยใช้แบบฝุ่นนะคะ เพราะว่าแมวเหมียวต้องการ ความติดทนนาน แล้วก็คือไม่ต้องแต่งเติมอะไรอีกนะคะ อันนี้ก็เป็นเป็นว่าการปัดแก้มนั้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแมวเหมียววันนี้แมวเหมียวขอจบคลิปวิดีโอแต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube แมวเหมียวแสนสวย Channel ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอขอบพระคุณมากๆ แล้วก็ขอสวัสดีค่ะ